ตำนานแมงสี่หูห้าตา สัตว์นำโชค กินถ่านไฟถ่ายเป็นทองคำ คำว่าแมงนอกจากจะใช้เป็นคำนำหน้าสัตว์เล็กๆแล้วยังใช้เป็นคำนำหน้าสัตว์ใหญ่ๆในเชิงตลกขบขันได้อีกด้วยแมงสี่หูห้าตาเป็นสัตว์ใหญ่คล้ายหมี มีหูสี่หูมีตาห้าตาในความเป็นจริงไม่ปรากฏสัตว์ประเภทนี้ในโลกแต่มีเรื่องเล่าในล้านนามาแต่โบราณและมีการบันทึกไว้ในเอกสารใบลานโดยกล่าวถึงเรื่องแมงสี่หูห้าตาไว้ดังนี้ มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองพันธุมติกษัตริย์ผู้ครองเมืองชื่อท้าวพันธุมติมีมเหสีอยู่7องค์ ทิศเหนือของเมืองนี้มีครอบครัวหนึ่งมี3พ่อแม่ลูกอาศัยอยู่2สามีภรรยาเป็นยาจกมีบุตรชายคนเดียวเมื่อบุตรมีอายุ7ขวบมารดาสิ้นชีวิตลงต่อมาเมื่ออายุ11ขวบบิดาก็สิ้นชีวิตก่อนสิ้นใจบิดาได้สั่งเสียว่าให้เอาศพฝังไว้ใกล้ๆกระท่อมนานเข้าศีรษะของบิดาก็จะหลุดให้เอาศีรษะไปสักการะบูชาทุกค่ำเช้าถ้าอายุครบ16ปีให้ผูกศีรษะนั้นลากไปสู่นครพันธุมตีซึ่งมีภูเขาอยู่หากศีรษะไปติดข้องที่ใดให้ทำแล้วเป็นกับดักสัตว์ที่นั่นเมื่อบิดาสิ้นชีวิตบุตรชายได้ฝังศพไว้ใกล้กระท่อมและไปขออาศัยกับลุงซึ่งเป็นนายจ่าบ้านโดยอาศัยเลี้ยงวัวหาฟืนให้เป็นสิ่งตอบแทนจนอายุได้16ปีจึงได้ทำตามที่บิดาสั่งไว้โดยลากศีรษะบิดาไปสู่นครพันธุมติจนไปถึงภูเขาเมื่อลากศีรษะขึ้นภูเขาไปถึงถ้ำแห่งหนึ่งศีรษะไปติดข้องอยู่ปากถ้ำจึงทำแล้วดักสัตว์ใหญ่ไว้ที่นั้นแล้วกลับบ้าน รุ่งเช้าเขาไปดูแล้วที่ดักไว้ปรากฏว่ามีสัตว์ใหญ่ติดอยู่สัตว์นั้นรูปร่างคล้ายหมีมีหูสี่หูมีดวงตาห้าดวงเขาได้ตัดเอาเถาวัลย์ผูกสัตว์นั้นนำกลับบ้านแล้วหาสิ่งกำบังอย่างมิดชิด จากนั้นไปหาหญ้าและใบไม้มาให้กินสัตว์สี่หูห้าตาไม่ยอมกินเอาแต่นอนหลับตกกลางคืนเขาก่อไฟผิงบังเอิญสะเก็ดถ่านไฟกระเด็นออกนอกกองไฟแมงสี่หูห้าตาก็กินถ่านไฟเป็นอาหารเมื่อเขาเห็นดังนั้นจึงหาฟืนมาเผาและเอาถ่านไฟให้กินเป็นจำนวนมากรุ่งเช้าแมงสี่หูห้าตาถ่ายมูลออกมาเป็นทองคำ เมื่อพบว่าแมงสี่หูห้าตากินถ่านไฟแล้วถ่ายเป็นทองเขาจึงหาถ่านไฟให้กินเรื่อยๆ แมงสี่หูห้าตาก็ถ่ายออกมาเป็นทองคำจำนวนมากเขานำทองที่ได้ไปฝังไว้ทุกวัน กล่าวถึงท้าวพันธุมติผู้ครองนครมีราชธิดาองค์หนึ่งชื่อสิมมาอายุได้16ปีมีรูปโฉมงดงามเป็นที่หมายปองของบรรดากษัตริย์หัวเมืองต่างๆและมีหลายเมืองต่างส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายเพื่อขอราชธิดาไปเป็นมเหสี ท้าวพันธุมติรู้สึกลำบากใจจึงหาทางออกโดยกำหนดเงื่อนไขว่า หากเจ้าเมืองใดสามารถสร้างลินคำหมายถึงรางน้ำที่ทำด้วยทองคำตั้งแต่เมืองของตนมาจนถึงวังของราชธิดาได้ก็จะยกราชธิดาให้เจ้าเมืองนั้นเงื่อนไขนี้ไม่มีเจ้าเมืองใดสามารถทำได้ ฝ่ายชายกำพร้าผู้ยากไร้ได้ทราบข่าว จึงไปขอให้ลุงไปทูลราชธิดาของท้าวพันธุมติ ส่วนลุงก็ได้แต่เวทนา วันหนึ่งมีพ่อค้าชาวจีนห่อกลุ่มหนึ่งมาพักแรมที่บ้านชายนั้น เขาจึงได้ว่าจ้างให้พ่อค้าเหล่านั้นสร้างลินคำตั้งแต่บ้านตนจนไปถึงวังของราชธิดาสิมมาจนสำเร็จภายในคืนเดียว รุ่งเช้าท้าวพันธุมติเห็นลินคำเป็นอัศจรรย์ก็ให้เสนาอมาตย์ติดตามไปดู เมื่อพบว่าเจ้าของเป็นใครจึงจัดขบวนแห่ไปรับเอาชายเข็นใจไปเป็นราชบุตรเขย เมื่ออภิเษกให้เป็นคู่ครองราชธิดาสิมมาแล้ว จึงได้ถามไถ่ว่าได้ทองคำมาอย่างไร เขาจึงเล่าเรื่องแมงสี่หูห้าตาให้ฟัง ท้าวพันธุมติจึงให้เสนาไปขุดทองในสวนมาไว้ในพระคลังให้หมด และให้ราชบุตรเขยไปนำแมงสี่หูห้าตามา เขาก็ไปจูงเอามา แต่เมื่อจูงมาชาวเมืองต่างมามุงดูแมงสี่หูห้าตาก็ตกใจวิ่งหนีกลับไปอยู่ถ้ำตามเดิม ท้าวพันธุมติก็ให้ตามเอามาอีก คราวนี้ชาวเมืองต่างมามุงดูเป็นจำนวนมากขึ้น แมงสี่หูห้าตาก็ยิ่งตกใจวิ่งหนีไป อีกท้าวพันธุมติเห็นดังนั้นจึงวิ่งไล่ตามจับจนเลยเข้าไปในถ้ำ ครั้งนี้หินถล่มลงปิดปากถ้ำไว้ โดยที่เสนาวิ่งตามไปไม่ทันทำให้ท้าวพันธุมติถูกขังอยู่ในถ้ำกับแมงสี่หูห้าตา ท้าวพันธุมติถูกขังอยู่ในถ้ำเป็นเวลาหลายวันไม่มีทางออก มีเพียงรูเล็กๆ โดยใช้ตาข้างเดียวแนบส่องดูภายนอกได้เท่านั้น ท้าวพันธุมติจึงคิดไว้ในใจว่าตนคงต้องตายในถ้ำนี้แน่นอน คงไม่มีโอกาสอยู่กับมเหสีอีก จึงสั่งให้เสนาไปตามมเหสีทั้ง7มา เมื่อมเหสีมาถึง พระองค์จึงให้เปิดผ้าถุงให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย มเหสีตั้งแต่ลำดับที่ 1 ถึง 6 ไม่ยอมเปิดผ้าถุงเพราะความอาย แต่มเหสีองค์ที่ 7 รู้สึกเห็นใจจึงยอมเปิดผ้าถุงให้ดู ทันใดนั้น ก้อนหินที่ปิดปากถ้ำอยู่ อดหัวเราะไม่ได้ก็ระเบิดหัวเราะออกมาปากถ้ำจึงเปิด ท้าวพันธุมติจึงออกมาได้ เมื่อกลับมาถึงเมืองท้าวพันธุมติได้อภิเษกให้ราชบุตรเขยเป็นกษัตริย์ครองเมืองแทน จนถึงอายุไขพระองค์ก็ถึงแก่พิราลัย ราชบุตรเขยผู้เป็นกษัตริย์ได้ครองเมืองโดยธรรม และได้สร้างโรงทานถึง6หลัง เพื่อให้ทรัพย์สิ่งของเป็นทานแก่ยาจกคนยากไร้ จากนั้นได้เทศนาสั่งสอนเสนาอมาตย์และชาวเมืองให้ตั้งอยู่ในธรรม มีมรรคแปดเป็นต้น ชาวเมืองพันธุมติก็ดำรงชีพตามวิสัยอย่างสงบสุข เรื่องราวที่มเหสีองค์เล็กเปิดผ้าถุงให้ท้าวพันธุมติดูเป็นเหตุให้สามีทั้งหลาย รักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวง และถ้ำดังกล่าวได้ชื่อว่าถ้ำยุบตั้งแต่นั้นมา ความประทับใจของชาวล้านนาที่มีต่อนิทานเรื่องนี้ทำให้มีการสร้างรูปปั้นของแมงสี่หูห้าตาไว้ที่วัดดอยถ้ำเขาควายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และชื่อเมืองพันธุมติก็เกี่ยวโยงกับชื่อเก่าแก่ของเมืองเชียงรายด้วย นอกจากนี้มีการสร้างรูปเป็นเครื่องรางให้เช่าบูชา โดยเชื่อว่าแมงสี่หูห้าตาเป็นเครื่องรางนำโชค เนื่องจากถ่ายมูลเป็นทองคำนั่นเอง